นี่ค่ะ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 นี่ค่ะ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 
ในที่สุด Roblox Classic ก็มาสักที หลังจากที่ฉันลงคลิป The Hunt จบภายในไม่กี่วัน และตอนนี้ฉันได้ทำการออกแบบแล้วเข้าใหม่แล้ว มันให้เวลาตั้งห้าวัน โอ้ย เขียดเลยเรา เออแล้วนี่คือประตูวับไปที่ไหน ประตูโดเรมอน พาวับไปที่ คลาสสิก โอ้ย ทำไมที่นี่ นี่มัน Roblox ที่เราคุ้นเคยเมื่อก่อนนี่ โอ้โห ให้เก็บโคตรเยอะ เห็นแล้วท้อ ประตูว่ามีกี่ประตู ไหนดูซิโอ้โห เก็บทีละสิบ โอ้โห มีตั้งสิบห้า map อีกแล้วทำคลิป The Hunt จบเอง ตอนนี้เป็นอีกอีเวนต์ Roblox Classic ได้เหนื่อยอีกแล้ว